ค่ะนับถอยหลังอีก หก วันนะคะ ก็จะถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รอฟังคำพิพากษาคดีน้องชมพู่ที่เราตามกันมาอย่างยาวนานนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาย้อนดูพฤติกรรมต่างๆกัน
ข้อแรก เวลาวันเวลา ที่เด็กหายคนที่กระทำก็ควรจะอยู่ตรงนั้นถูกไหมง่ายๆเบสิก เราดูว่ามีใครเข้าถึงตรงนั้นได้บ้าง ครับเราสอบปากคำคนเป็นร้อยเนี่ยเราก็จะเห็น ว่าเหลือคนที่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้กี่คน
ช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีที่แล้ว วันที่น้องชมพู่หายตัวไปคือตำรวจบอกว่าคนร้ายได้เดินผ่านสวนยางตรงข้ามบ้านลุงพลไปทางบ้านของน้องชมพู่แล้วก็พยายามล่อลวงน้องชมพู่ให้ตามขึ้นไปฮะมีการตั้งข้อสังเกตว่าระหว่างที่คนร้ายพาน้องชมพู่ไปเนี่ยมีการใช้มืออุดปากน้องจนทำให้น้องหมดสติก่อนที่จะนำตัวน้องขึ้นไปปล่อยทิ้งไว้ตรงจุดที่พบแหวนครับที่ห่างจากสวนยางพาราฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพลขึ้นไปฮะจากการสืบสวนที่ผ่านมาครับมีการนำสุนัขตำรวจของหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมค้นหาพยานหลักฐานก็พบบอกว่าสุนัขตำรวจของสามหน่วยงานรวมไปถึงปลาส้มหมาของน้องชมพู่เนี่ยครับได้ดมกลิ่นจากบ้านพักแล้วไปหยุดตรงจุดที่พบแหวนทั้ง สามสี่ ตัวที่ว่านี้เลยฮะ หลังจากนั้นครับตำรวจได้วิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายนะครับบอกว่าหลังจากที่เอาน้องชมพู่ไปปล่อยไว้ตรงที่จุดพบแหวนแล้วเนี่ยก็มีการเดินทางออกนอกพื้นที่ไปพยายามที่จะสร้างหลักฐานแสดงตัวทางฮะมีทั้งการยืนยันตัวเองที่ด่านตรวจโควิดการโทรไปหาแม่น้องชมพู่หลายครั้งถามหาความคืบหน้าในการค้นหาตัวน้องฮะคือประมาณเหมือนว่าทำเนียนอะทำเนียนว่าตัวเองเนี่ยรู้ทั้งรู้แต่พยายาม คิดว่าให้คนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนทำนะฮะ
ข้อสอง แยกให้ชัดเจนว่าข้อเท็จจริงหรือแฟกต์ เราได้รับการยืนยันจากญาติพี่น้องว่าน้องเนี่ยไม่ไปไหนกับใครที่แปลกหน้า เราก็ต้องดูว่าใครที่เข้าถึงตัวน้องได้โดยที่น้อง ไม่ร้อง ไม่ไม่มีปัญหาไม่ต่อต้านไม่นู่นไม่นี่
ลักพาตัวหรือมีคนมาจับไปน่าจะเป็นถนนเส้นนี้ฮะเส้นที่เป็นเส้นท้ายหมู่บ้าน เพราะว่าคนที่ลักพาตัวเขาไม่ ออกทางหน้าหมู่บ้านแน่นอนครับ
ก็เดินนำหน้าเราออกไปแล้วก็ต้องมองแล้วแบบว่าให้ตามไปแล้วให้ตามไปแล้วประมาณทางที่ปลาส้มเดินมาเนี่ยก็จะเป็น
เส้นทางที่ว่ามีการพบรอยเท้าน้อง มาถึงนะครับตอนนี้ความต้องเดินเรามามาเราบอกไว้มาไปต่อดิ ตอนนี้เราก็จับเวลาไปด้วยนะครับ ยังไงมา บริเวณนี้
จะพยายามถ้าไม่เต็มตัว
พบแหวนนี่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือช่วงปีที่แล้วนะคะ ซึ่งนั่นแหละค่ะถามว่าทำไมถึงเป็นตรงนั้นปลาส้มปลาส้มคือน้องหมาของชมพู่ละค่ะแล้วก็สุนัขตำรวจด้วยนะคะ กับทีมค้นหาไปด้วยกันหมดเลยไปกันหลายหน่วยงานไปค้นหา มีสุนัขตำรวจสามหน่วยงานเลยนะคะแล้วก็ปลาส้มเป็นหนึ่งในนั้นปรากฏว่าไปดมกลิ่นเสื้อผ้าของน้องชมพู่แล้วไปอยู่ในจุดที่เจอแหวนนี่คือปลาส้ม นี่คือปลาส้มนะคะค่ะแล้วก็เชื่อว่าจุดนี้จุดเจอแหวนคือจุดพักศพ ใช่หรือไม่
แล้วหลังจากนั้นพี่สาวตามไหม ก็ตามหาครับตามหาอยู่พักหนึ่งก็เข้าใจว่าป้าจะเป็นคนมารับน้องไปก็เลยรีบไปถามป้าอยู่ที่บ้านซึ่งบ้านป้าอยู่ติดกับถนนใหญ่ครับปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าอ้าวป้าไม่ได้ไปรับ ก็เลยรีบเข้ามาหาน้องอืมพร้อมกับพี่สาวเขาครับครับซึ่งผมขึ้นแยกตัวไปรับสายการอีกครับที่วัด
นี่แหละที่ป้าแตนบอกว่าได้บอกว่าตอนนี้น้องชมพู่หายตัวไปให้รีบกลับมาที่บ้าน
พื้นที่บริเวณหมู่บ้านเนี่ยแถวสวนมันสวนยางพาราใกล้เคียงเนี่ยตรงไหนที่เป็นโล่ที่โล่งๆซ้ำที่ที่คิดว่าน้องอาจจะหลงทางเข้าไป แล้วก็ไปล้มหรืออะไรอยู่แถวๆนั้น อืมแต่ถ้าน้องเป็นล้มเลยเราก็เราก็น่าจะเจอก็น่าจะเห็น
ฮะ รถกระบะดิ กระบะโจดิ
หมาเยอะมาก อืมแล้วนี่ก็เป็นภาพวันตามหาน้องนะคะ ก็คือหนูก็ไป survey หามา ตอนนี้ก็ยังเก็บไว้ยังไม่ได้ลบทิ้งนะ อันนี้น่าจะไปตรงตามสะพาน อาจจะไปตามคำทำนายของหมอทรงหมอดูร่างทรงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นทีมกู้ภัยนะคะ ก็ไปตามหากันตรงตามสะพาน ตรงที่มีแหล่งน้ำก็จะมีสะพานตรงนี้ถูกไหมคะ ก็ก็คืออาจจะ ไม่ได้ลงไปหาละเอียด แต่ก็คือก็มองดูอยู่จากข้างบนน่ะนะคะ ก็ก็ไม่เห็นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบเป็นสะพานที่มีน้ำไหลผ่านตามคำทำนายของหมอดูเนาะ เขาก็ไปตามหากัน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นภาพหาน้องอีกนะคะ ตรงแถวๆจุดที่แหวนหล่นนะคะ นี่ก็เป็นน้องสุนัขที่มาช่วยตามหานะคะ วันที่สิบสอง สิบสามนี่แหละค่ะ ก็เห็นไหมคะ ก็คือตามหากันอย่างเต็มกำลังนะคะ แล้วคุณมาดูถูกเจ้าหน้าที่ได้ไงคะเนี่ย ดิฉันขึ้นมากเลยนะคะเนี่ย
แต่ลุงเขาบอกว่าเขาไปจับ จี พี เอส อยู่ แต่ก็ได้ยินก็เห็นเห็นเห็นมีเพื่อนเพื่อนบ้านเขาบอกว่าก็เห็นเห็นแกไปกรีดยางด้วยเขาไม่ไปกับคนง่ายๆหรอก ขนมเขาไม่ไปกับคนง่ายๆหรอก
ชมพู่หายตัวไปนะ ครับประมาณเก้าโมง วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเก้าโมงเช้า มีคนเห็นลุงพลเดินเข้าไปในสวนยางพาราที่หน้าบ้านซึ่งมันสามารถทะลุไปยังบ้านของน้องชมพู่ได้ พยานคนนี้ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว
พยายาม คิดว่าให้คนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนทำนะฮะนอกจากนี้ยังพบว่าคนร้ายประวิงเวลาในการซื้อปลาเผาครับ
เอาเวลาในการ
ประวิงเวลาในการซื้อปลาเผาครับ
ก็มาแวะที่ตลาดบัวขาวมาซื้อปลาเผาซื้อปลาเผาหนึ่งตัว
ก็มาแวะที่ตลาดบัวขาวมาซื้อปลาเผา
ก็มาแวะที่ตลาดบัวขาวมาซื้อปลาเผาซื้อปลาเผาหนึ่งตัว
นอกจากนี้ยังพบว่าคนร้ายประวิงเวลาในการซื้อปลาเผาครับก่อนที่จะเดินทางกลับเข้าไปในพื้นที่แล้วพบว่ายังไม่มีใครเจอตัวน้องชมพู่
ผมก็ล็อกรถเสร็จผมก็ได้เดินขึ้นไปเลยผมไม่ได้แวะผมไม่ได้เข้าไปนั่งคุยหรืออะไรนะผมก็เดินขึ้นซอยไปเลย ขอบคุณครับผมก็เลยเดินขึ้นซอยไปเลย
ขึ้นซอยไปบ้านชมพู่
ครับเดินขึ้นซอยไปทางหน้าบ้านชมพู่เนี่ย
เจอใครไหม
ไม่ได้สังเกตเลยครับว่าเจอใครบ้างเพราะคนมันเยอะ
หาข่าวจากไหนล่ะ
ไหน
แล้วที่จะไปหาข่าวจากไหน
ก็ตอนนั้นชาวบ้านมาหาแล้วครับเขาหาแถวนั้นน่ะ เห็นชาวบ้านกันหาผมก็ออกไปหาแถวสวนยางข้างๆนั่นแหละ
เราก็ไปเดินหาละเริ่มเริ่มหา
ก็เดิน ก็เดินไปตามชาวบ้านเพราะชาวบ้านเขาหากันแล้วไง
แล้วป้าแตนอยู่ไหน ป้าแตน
แฟนผมผมไม่รู้ครับว่าเขาไปตอนไหน
คือก็แยกกันเลยตรงเนี้ยเหรอ
ครับ
เขาลงจากรถไม่รู้เขาไปยังไงผมไม่เห็นไม่ได้ไม่ได้
เขาลงจากรถไม่รู้เขาไปยังไงผมไม่เห็นไม่ได้ไม่สังเกตขนาดนั้น
ก็แยกกันไป
ครับ
แล้วก็คนร้ายหรือว่าลุงพลย้อนกลับไปยังจุดเดิมค่ะจุดที่ปล่อยน้องทิ้งไว้นี่แหละ ตอนนั้นร่างของน้องอ่อนแรงแล้วเนื่องจากว่าขาดอาหารแล้ว
สันนิษฐานว่ายังไม่ตาย
ยัง
แต่เปลี้ยล่ะ
เปรี้ยละอดอาหารน้องอดข้าวอดน้ำเพราะว่าอาหารที่กินไปมื้อสุดท้ายอ่ะ
มันน่าจะเป็นอะไรฮะ คุณลุง คิดว่าน่าจะเป็นพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป